เพื่อนๆทราบตำนานของ Zopf ไหมคะ Zopf ในภาษาสวิสก็คือคำว่าเปียนั่นเอง ดังนั้น ขนมปังของสวิสที่ชื่อว่า Zopf เนี่ยมันมาจากลักษณะของขนมปังที่มันเหมือนมีการถักเปียอยู่ในนั้นนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของตัว โอเค เราก็เอาหม้อนะคะเข้าไว้ตรงนี้เครื่องตีแล้ว ยีสต์นะคะมาบีบนะคะให้แบบละเอียด ใส่นม แต่ยังไม่ต้องใส่หมดนะคะ เพราะว่าเอาไว้ดูก่อนว่าเผื่อไม่แน่นะคะ นมมันอาจจะเยอะเกินไปเราก็รอไว้ดูก่อนเผื่อ ถ้าสมมติว่ามันไม่พอเราใส่เพิ่ม แต่ถ้าสมมติว่ามันใส่เยอะเกินไปเราต้องใส่แป้งเพิ่มเนยนะคะ เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปให้หมดเลยนะคะ รวมถึงเกลือและน้ำตาลด้วย แล้วก็ลงไปทำทีเดียว ลงไปคนทีเดียวเลย น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างแล้ว เราก็เริ่มตีได้เลย เราก็ตีไปเนี่ยรอไปเรื่อยๆเลยนะคะ รอไปเรื่อยจนกระทั่งมัน เรามาตรวจดูทีนึงประมาณใช้เวลาประมาณ10ก่อนนะ สังเกตดูนะคะ แป้งมันดูแห้งแบบนี้ แสดงว่าเราใส่นมเพิ่มได้ เราก็ใส่ที่เหลือทั้งหมดได้เลย แต่ว่าเวลาถ้าสมมติว่าแป้งมันแฉะนิดนึงไม่เป็นไรนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาถ้าเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยตัวยีสต์เวลาตัวยีสต์มันทำงานอ่ะ แป้งที่ นมที่มันเลอะแฉะอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อแป้งเอง แล้วก็สุดท้ายมันก็จะได้แบบ texture ที่ค่อนข้างแบบไม่ติดมือ แต่ก็เราต้องนวดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นวดไปเรื่อยๆไปก่อน จากเมื่อกี้เนี่ยนะคะ texture ของตัวแป้งน่ะมันเป็นเละๆหน่อยใช่ไหมคะตอนนี้มันก็เริ่มแบบ ฟอร์มตัวแล้วก็ความเละเมื่อกี้เนี่ยหายไปแล้วแล้วก็แต่การจับตัวแล้ว เพราะฉะนั้นปุ๊บเราก็แค่รอนิดนึงยังใช้ไม่ได้เพราะว่าการที่จะใช้ได้ก็คือตัวแป้งน่ะจะต้องรวมเป็นก้อนเลย แล้วหลังจากนั้นมันจะจับตัวเป็นก้อนๆเลยนะคะถึงจะเรียกว่าใช้ได้ เห็นไหมคะลักษณะของตัวแป้งเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหม connection เริ่มแล้วเห็นไหมคะพอแป้งม้วนตัวเป็นก้อนๆแบบนี้ก็คิดว่าแค่นี้สำหรับนินพอแล้วนะคะนินก็จะหยุดเครื่องแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาไปทิ้งเอาไว้ 1 ชั่วโมงที่เตาอบปรับอุณหภูมิประมาณ 40 องศา อุณหภูมิ 40 องศาเป็นอุณหภูมิที่ยีสต์นะคะ สามารถจะทำงานได้ดี เป็นแบบนี้นะคะนี่ เหมือนเดิมนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยคือขึ้นเห็นไหมคะว่าจากก้อนแป้งเมื่อกี้ที่อยู่ตรงต้นก้นหม้อนะคะ ก็ขึ้นเป็น 2 เท่าของตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็ถือว่าแสดงว่ายีสต์ทำงานโอเคเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตอนนี้เราก็จะมาทำการทำ Zopf แล้ว เดี๋ยวนินจะสอนวิธีการทำ Zopf นะคะ ก็ประมาณ 1 กิโลคิดง่ายๆ ก็ประมาณ 500 500 เนาะ เราจะตัดแป้งเนี่ยให้เป็น 2 ส่วน ก็เกือบ 500 ก็คือเป็น ก็คือถ้าทำได้ประมาณ 1 กิโลก็เป็น 500 กับ 500 แล้วกันนะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะสองเส้นความยาวพอๆกันนะ โอเคนะคะ ต่อไปเราจะเป็นวิธีการการถักเปียขนมปัง วิธีการปั้น Zopf นะคะ เราก็วางตัวแป้งนะที่เราปั้นไว้เมื่อกี้เนี่ยเป็นรูปตัว X แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามา cross โดยที่ด้านขวามือของนินนะคะ ก็ไขว้กันไปแบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ อ่านคู่บคู่นี้นะคะ ด้านซ้ายมือ วางทับนี่นะคะ อยู่ด้านล่าง โดยให้ ตรงนี้ยังเป็นตรงกลางอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาอันเนี้ย ด้านขวามือลงล่างอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็ด้านซ้ายมือลงล่าง แล้วก็ขวามือลงล่างเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เราก็จะได้ขนมปังรูป Zopf แล้ว เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะที่นินเตรียมเอาไว้นะคะ ก็เอาตัวนี้ ขึ้นวางบนนี้เลย ทาด้วยไข่ แต่พอดีวันนี้นินจะขอใช้เป็นนมแทน แล้วเราก็ทา หลังจากนั้นเราก็ขนมอะที่เราทำเอาไว้เนี่ยที่ปั้นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเข้าไป พักแป้งอีกรอบนึงนะคะ ประมาณ 30 นาทีนี้ก็ยังคงใช้อุณหภูมิเดิมอีกนะคะ คือ 40 องศา แล้วหลังจาก 30 นาทีผ่านไปแล้ว เราก็จะเริ่มอบ เวลาเราเริ่มอบนะคะ เราจะใช้อุณหภูมิของการอบอยู่ที่ประมาณ 200 องศา ใช้เวลาในการอบคือ 35 นาที ซึ่งเทคนิคที่นินใช้ก็คือว่าหลังจากที่เราเอาตัว ขนมปังเนี่ยเข้าไปพักแป้งไว้ 30 นาทีที่อุณหภูมิ 440 องศาเนี่ย เราก็จะเปิดเครื่องไปเลยที่หลังจากครบ 30 องศาเนี่ย เราก็จะเปิดเครื่องให้มันขึ้น อุณหภูมิมันขึ้นไปเลยโดยที่เราไม่ต้องเอาตัว แป้งที่เราพักไว้ในเครื่องอบออก แล้วเราก็ให้มันอบไปพร้อมๆกันในขณะที่อุณหภูมิกำลังจะ ขึ้นเป็น 200 องศา แล้วก็ตั้งเวลาประมาณ 40 นาทีแทนนะคะ หลังจากเราทานมเสร็จแล้วนะคะ นินก็มีการปรับอุณห